มาเครื่อง อะไรนะ
กระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ
สี่ลิตรสี่ลิตร
เอ่อตอนนี้ก็เครื่อง พี เอ็ม คนละฝันมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ จะกางเต็นท์ต่อนะ พี เอ็ม
ครับ
ก็ว่าจะกางเต็นท์ กินไก่เนาะ ผูกแขนนะครับ
กินกบครับกบกินกบกินกบดีกว่าครับไม่ต้องซื้อตอนนี้เงินหมดกระเป๋าแล้ว
<laughs> โอ้ <laughs> ได้ได้ผู้เชี่ยวชาญจากพ่อ พ่อน้องชิโร่นะครับ มาเติมน้ำมันเครื่องให้นะครับ นี่
ทำไมเขาไม่มีบอกครับว่าใส่เท่าไหร่
เขาใส่กี่ลิตรนะครับสี่สามลิตรสามลิตรกว่า
สามจุดแปด
สามจุดแปด
สาม จุดแปดหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าเขาไม่บอก
เติมแล้วเนาะ น้ำก็เติมแล้วนะครับ
ดูเลยครับ
เมื่อกี้ น้ำนี่ก็สองสองจุดแปดสองลิตรกว่านะครับ แล้วก็น้ำมันโซล่าเติมไปแล้วนะครับ
ดูครับช่างหนึ่งร้อยนี่ไม่ขึ้นนอนเลย <laughs> หนึ่งร้อย
อ๋อแล้วครับ ก็นี่รับรองน้ำมัน บี ยี่สิบ ด้วยนะครับ นี่ น้ำมัน แบบไหนเนาะ บี ยี่สิบ อ๋อ เราจะใส่แบต
ดูฝาเขานะครับ
ประหยัดครับ ประหยัดประหยัดต้นทุน เต็มเลยนะครับ
ผ้ามาเช็ดทำหาผ้า
โอ้เต็มเกินหรือเปล่า
ผ้า
ไม่ไม่เติมไปเลย เดี๋ยวเราใส่แบตแล้ว ก็สตาร์ทดูนะครับ บวกบวกแดงนะ ลบดำนะครับ โอ้ทำไมมันรวมแบบนี้อ่ะ เอาก็เอาก็ได้นะ
มันไม่สั่นหรอก
ไหน
ไม่เครื่อง
เอา
เขาไม่บอกบอกไหมช่าง
บวกแดง บอกว่าบวกบวกแดงหมับๆนะครับ เอาดึงเอาเลย ไม่ต้องผูกมัดหรอก
ดึงเอาบ่
ดึงเอาเลย
เอาเจ๊จับเครื่องนะ
เฮ
เดี๋ยวแรงหน่อย้แรงหน่อย
ย แรงหน่อยครับ
แรงหน่อยหำแรงหน่อยสิ
ยกวาล์วด้วย
ยกด้วยเหรอครับ
โอ้โห ยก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  วอร์มให้มันฟรีก่อนครับ ปล่อยเลย โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ แบตนี่ เรียกว่าสุดยอดเลยนี่นะครับ สุดยอดแบตเลยนะครับ
แล้วลองมา
แจมแจมเลย
เอาลองมา เพื่อครั้งแรกนะครับผม โอ้เสียงอะไรอ่ะ
นี่นะครับ
พัดลมเหรอ
พัดลมนะ
โอ้พัดลมเสียงแปลกๆนะ
นี่ครับเสียงท่อนะครับ
โอ้ ทำไมเสียงมันโหดจัง
ไม่ไม่โหดได้ยังไงนะครับ ก็เกือบ หนึ่งแสนนะครับ
ไม่ใช่ต้องหนึ่งเสียงโหดมากครับเพื่อน
ไป
แล้วขนาดป้ายยังไม่กลัวนะครับผมเสียงแบบมีกัน
ประมาณ
มันจะออกไปคล้ายๆกับเครื่องรถสิบล้อนะครับ มันจะเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวก็ให้ตัวครั้งแร โอ้ เอาไปเลย
เป็นไงบ้างครับ
ไปชอบไหม
เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบหกครับ
อ๋อเจอกันที่สอง
โอ้เสียงยังยังเพราะเลยนะครับ
แต่ว่ามันไม่ให้ป๊อกนะครับเครื่องนี้ผมดูเครื่อง
ครับมันมันไม่เขกนะ
มันไม่ให้เก่งเนี่ย หรือว่าเราอยู่ใกล้นะเราไม่รู้นะ
ไม่นิ่ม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 
นิ่มนะครับ
ชอบแต่เสียงท่อนะครับยังแน่นเลยนะครับ นี่
จอแบบสไตล์แบบนิ่มๆเลย
เดี๋ยวเราจะดับแล้วให้พ่อน้องจรวดติดเครื่องดูนะครับว่ามันมันหนักขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวเราจะดับเพราะว่าเราติดเครื่อง ดูนะครับ
เดี๋ยวจะดับดูก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับนี่ ติด เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะดับไว้ก่อน
น้ำมันเครื่องขึ้นไหมครับ
ติดเครื่องทุกครั้งนะครับนี่ อย่าอย่าอย่ามองข้ามนะครับตรงนี้นะครับปั๊ม แรงดันน้ำมันเครื่องเราต้องดูนะครับ
อ้าวมันไม่ลงเลยครับ
นี่เราต้องดูให้มันขึ้นนะครับ
มันขึ้นอยู่ตลอดวันนั้น ใช่ไหมครับมันขึ้นอยู่ตลอดนะครับ
เพื่อ เพื่อบางทีเครื่องใหม่ เราก็ไม่ได้ดูนะครับอาจจะมีลมเข้าตามตามพวกถ่ายน้ำมันอย่างนี้นะครับ เราสตาร์ทมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ
ดูนั่นลงแล้วลงแล้ว
ถ้าว่ามันไม่ขึ้นเราก็ต้องเร่งเร่งหาหรือเอียงเครื่องหานะครับให้มันขึ้นนะครับนี่
ในท่อรูระบายเขา
จุดเล็กๆเลยนะครับห้ามมองข้ามนะครับ
ในรูระบายอากาศเขาไม่เห็นท่อส่งลงเลย
นี่ครับข้างบนนะครับ
โอ้อยู่สูงเลยนะครับ
ครับ พอน้องจรวดติดเครื่องดูนะครับเป็นไงครับ มัน work ไหมครับ
เอาตึงหรือเปล่านะ
เอา ลองดูนะครับ จับไว้หน่อยนะครับ เมื่อกี้สตาร์ทแบตเตอรี่นะครับ
วาวไอ้ละสวัสดิ์แซงนั่นแหละเมื่อ
ต้อง อุ้ย โอ้ติดติดง่ายนะครับหนักหนัก
ติดง่ายติดง่ายหนักมือ หนักมากเลยนะ
<laughs> หนักไหมครับ
เป็นไงพ่อจรวดหนักมากเลยนะ
โอ้แต่ว่าเสียงพัดลมเนี่ยดิ้งๆเลยครับ
ถ่ายมานิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมันตีกลับนะครับ ก็รันอินไว้ก่อนนะครับ ค่อยใช้งาน
อะไรแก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 พ่อ
ก็ นี่
ตัวไหม
ก็เราได้เครื่องใหม่มาแบบนี้เราก็ต้องอุ่นเครื่องไว้เรื่อยๆนะครับ รันอินไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานจริงนะครับ ให้พวกลูกสูบแหวนมันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ
ไปลูกโดนแล้วโดนแล้ว
ชอบแต่กรองอากาศกับท่อไอเสียนะครับ นี่ ใหญ่จริงๆนะครับ
เตรียมล้อครับผมยังไม่ได้เตรียมล้อเลยนะครับยังไม่ได้ใส่กระทะเลย
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดู พี เอ็ม ยกขึ้นโครงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โครงจะหักไหมครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยนะครับ
ยกดูอ่ะทำไมยกดูอ่ะ
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
แลนสตาร์ทแน่ไม่น่ารอด
สวัสดีครับ
นั่งนั่งมึงมึงสตาร์ทดูอ่ะ